ถ้าสมมติว่าพี่เจอเงินตกห้าร้อยบาท
อ่าฮะ
พี่จะทำไง
เอาไปคือประชาสัมพันธ์
ก็เอาไปคืนรปภ
ไม่รู้ว่าของใครก็เอาไปคืนเจ้าหน้าที่
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเงินมันถึงเจ้าตัว
ก็เคยเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ไปให้รปภแล้วก็ให้เขาประกาศ
ความคิดแบบอยากมาเป็นของตัวเองไหม
ไม่ มันไม่ใช่เงินของหนูอ่ะ
ถ้าสมมติแบบตอบจากใจจริง
ก็คือทุกทีอะพี่เพราะคนมันเยอะกล้องมันเยอะมันเก็บไว้เองไม่ได้หรอก
ๆผมมีเรื่องมาให้พี่อ่านเรื่องหนึ่งเป็นข้อกฎหมายเนี่ยแหละครับ รบกวนพี่อ่านสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดพี่อ่านหมดเนี่ยพี่ว่าพี่จำได้ไหม
จำได้ไหมเหรอ
จำได้หมดไหม
ไม่หมด
งั้นถือว่าเล่มนี้ผมให้พี่ ผมให้พี่ไว้
Beat down on the ground, seeing double. Cold sweat rising up from the rubble. Welcome to the place where you belong.
เอาละค่ะ วันนี้บอกเลยว่าของฟรีและดีมีในโลกนะคะ ถ้าทุกคนนะคะมาเล่นเกมกับเรารับไปเลยค่ะ ของรางวัลมากมาย มีอะไรบ้างมาดูกันบ้าง เสื้อค่ะ โอ้โหบอกเลยว่าเห็นสวยๆแบบนี้นะ แจกฟรีนะคะบอกเลย เดี๋ยวนี้เขาฮิตลดโลกร้อนในการใช้ถุงผ้าเราก็เอามา หรือว่าจะเดินทางไปไหน ไม่มีปากกาเราก็แจกให้นะคะ และที่สำคัญวันนี้เรามาพร้อมกับความรู้กฎหมายตรงๆทุกคนกลับบ้าน ถ้าใคร อยากจะได้ของฟรีแบบนี้ มาหาเราที่บูธนี้ได้เลยแจกฟรีโอ้คุณลุงมาแล้วนะคะคุณระหว่าง ส่งเสียงอื้ออึงโดยไม่มีสาเหตุโพสเสียงดังลุกอังวงโวยวายและสองทำร้ายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสอันไหนโทษมากกว่ากันโทษสูงสุดมากกว่ากัน เพราะอะไรคะ ไม่เก็บอันนี้โทษโทษสูงสุดมากกว่านะคะอ่ะ สองสามโอ้จำคุกหกเดือนถึงสิบปีปรับหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาท คุณลุง
ถ้าอยากจะได้รับความรู้กฎหมายก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะอ่านเพลินๆก่อนที่รถไฟจะมานะคะ ก็กดติดตาม เฟซบุ๊ก เราไว้ได้นะคะสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็จะมีความรู้กฎหมายกฎหมายใหม่กฎหมายเก่าหรือว่าอะไรที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่เกี่ยวกับกฎหมาย หรืออยากจะรู้อยากจะถามอะไร ถ้าได้รับความเดือดร้อนเรื่องนี้ใครช่วยได้บ้างไปขอคำแนะนำจาก เฟซบุ๊ก ของเราได้นะคะ